ชมรมอารยธรรมสกลนคร ขอเชิญพี่น้องชาวสกลนครทุกท่านทุกชมรม มาร่วมพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของพระธาตุเชิงชุม ว่าองค์พระธาตุเชิงชุมนั้นเป็นสุริยปฏิทินในปฏิทินของมหาศักราช ในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีห้าที่สะพังทองทางด้านทิศตะวันตก และเวลาบ่ายโมงตรงขอเชิญร่วมกันที่ลานพระธาตุเชิงชุมเพื่อพิสูจน์จารึกอยู่ที่ประตูทางเข้าองค์พระธาตุเชิงชุม และจะได้ระบุในตำแหน่งต่อไปว่าองค์พระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อองค์แสนนั้นเป็นสุริยปฏิทินซึ่งมีจารึกไว้เพียงแห่งเดียวในประเทศไทย อย่าลืมมาร่วมกันสร้างสรรค์เมืองสกลนครให้กระเดืองเลื่องลือไปทั่วประเทศไทยและทั่วโลก
เราพบกันใต้แสงจันทร์คืนเพ็ญ
นอกจากนั้นท่านจะได้ชมการรำมวยจีนไทเก๊กเพื่อรับพลังสุริยเทพตลอดทั้งดูการฟ้อนหางนกยูงโดยแชมป์หางนกยูงเจ็ดสมัยของประเทศไทย และอย่าลืมมาร่วมสร้างสรรค์เมืองสกลนครของเราพร้อมกัน
ในดวงใจ